รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater
พี่นพคะเมื่อสัปดาห์ก่อนพี่นพสัญญาอะไรกับหนูไว้พี่นพจำได้ไหมคะ
จำได้สิครับน้องบิวครับพี่นพสัญญากับน้องบิวว่าพี่นพจะเล่าถึงบรรยากาศในงานประกวดจัดสวนโลก เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ สองพันสิบสาม ให้น้องบิวฟังใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะพี่นพยิ่งได้ทราบว่าประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับเหรียญทองชนะเลิศเป็นปีที่สี่แล้วยิ่งอยากฟังพี่นพเล่าเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ว่าแต่น้องบิวอยากจะรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษครับเกี่ยวกับงาน เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ สองพันสิบสาม ครับ
หนูอยากรู้ทุกเรื่องเลยค่ะตั้งแต่พี่นพไปถึงงานวันแรกเลย
เรียกได้ว่าน้องบิวอยากจะรู้ตั้งแต่วันที่เราเริ่มจัดสวนจนถึงวันที่เราได้รับเหรียญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่นพ
ได้เลยครับน้องบิวครับเพราะว่าพี่นพได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับงานประกวดจัดสวนโลก เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ สองพันสิบสาม มาฝากน้องบิวอย่างมากมายเลยครับ
พี่นพคะหนูทราบมาว่างานประกวดจัดสวนโลกในครั้งนี้มีความพิเศษตรงที่ครบรอบหนึ่งร้อยปีพอดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับน้องบิวครับงานประกวดจัดสวนโลกนะครับ เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ สองพันสิบสาม ในปีนี้นะครับถือได้ว่าครบรอบหนึ่งร้อยปีพอดีเลยครับ โดยงาน เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ นะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อ The Great Spring Show นั้นนะครับจะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมของทุกปีครับโดยสมาคมพืชสวนแห่งสหราชอาณาจักรหรือ อาร์ เอช เอส ครับที่ย่อมาจาก Royal Horticultural Society โดยงาน เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ ถือว่าเป็นงานจัดแสดงดอกไม้ที่มีชื่อเสียงที่สุดของสหราชอาณาจักรครับและก็อาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในงานแสดงดอกไม้ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกก็ได้นะครับน้องบิวโดยในแต่ละปีนะครับจะมีผู้เข้าชมงานกว่า ห้าแสน คนเลยทีเดียวครับ
มีประวัติที่ยาวนานและมีชื่อเสียงแบบนี้ใครจะเข้าร่วมประกวดจัดสวนคงต้องผ่านการคัดเลือกที่ยากลำบากน่าดูเลยนะคะพี่นพ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับการที่ใครก็ตามนะครับจะเข้าไปจัดสวนในงานประกวดจัดสวนโลก เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ นั้นนะครับจะต้องเป็นสมาชิกของสมาคม Royal Horticultural Society หรือ อาร์ เอช เอส ด้วยนะครับ โดยการประกวดในแต่ละปีนะครับทีมที่จะเข้าประกวดจะต้องส่งแบบและแนวคิดของการจัดสวนให้กับสมาคมในเดือนสิงหาคมของทุกๆปีครับหรือก่อนที่จะมีงานประกวด สิบ เดือนครับน้องบิวโดยทางสมาคมจะคัดเลือกแบบที่ทางผู้จัดสวนจากทั่วโลกส่งเข้าไปว่าจะอนุญาตให้ผ่านเกณฑ์หรือไม่นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับกว่าที่ทีมจัดสวนจากประเทศต่างๆจะสามารถเข้าไปร่วมงานประกวดในแต่ละปีได้ครับน้องบิว
และในปีนี้มีกี่ทีมที่ผ่านการคัดเลือกจากทางสมาคมคะพี่น็อป
สำหรับในปีนี้นะครับน้องบิวครับมีสวนที่เข้าร่วมประกวดถึง ห้าร้อยสามสิบเอ็ด สวนจาก สามสิบหก ประเทศทั่วโลกครับ
ปีนี้สวนนงนุชพัทยามีแนวคิดในการจัดสวนยังไงเหรอคะพี่น็อปเพราะเท่าที่หนูทราบมาเนี่ยแต่ละปีจะมีแนวคิดในการจัดสวนไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วครับน้องบิวครับแนวคิดในแต่ละปีก็จะแตกต่างกันไปนะครับและถ้าน้องบิวอยากจะรู้นะครับว่าแนวคิดปีนี้ของทีมงานสวนนงนุชพัทยาจะเป็นแนวคิดแบบไหนนะครับพี่น็อปว่าเราไปฟังคุณกำพลตันสัจจาเล่าให้เราฟังดีกว่าครับ พูดถึงงานคอนเซปต์ในปีนี้ ประเทศไทยของเราโดยสวนนงนุชจากพัทยาคอนเซปต์ในปีนี้เป็นอย่างไรครับ
เอ่อผมเองผมมองในมุมของเรื่องท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ผมก็ใช้คอนเซปต์ว่า Thailand the people the culture the religion
ครับ อืม
ก็คือเป็นเรื่องของประเทศไทยเป็นเรื่องของเอ่อประชาชน
ครับ
เป็นเรื่องของวิถีชีวิต
ครับ
เป็นเรื่องของศาสนา
ครับ
นะครับ ผมเอาศาสนาเป็นตัวตัวนำนะครับในในการโชว์ครั้งนี้ครับ
อืมครับ แล้วดอกไม้ที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นดอกอะไรครับ
ก็เป็นกล้วยไม้ของประเทศไทยเราทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ปีนี้ผมมีดอกสับปะรดสีมานิดหน่อย
อืม
นะครับเพราะให้ให้ให้เป็นการเอ่อ
ครับ
เบรกเบรกจากกล้วยไม้ไปบ้างนะครับแต่ว่าไม่มากแค่ประมาณ
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับ
นอกนั้นเป็นกล้วยไม้ไทยหมด
ทำไมคุณโต้งถึงเลือกเป็นกล้วยไม้ไม่เป็นดอกไม้หรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆจากประเทศไทยครับ
เอ่อเราประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ส่งออกเรื่อง
อืม
กล้วยไม้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ และประเทศอังกฤษเราก็ส่งมาเยอะ
ครับ
อันนี้เหมือนกับเป็นการโฆษณาประเทศด้วย และโฆษณาสินค้าของประเทศไทยเราด้วย
ครับผม
นะครับ และจริงๆก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งซึ่ง
ครับ
ทางนี้ก็ไม่ค่อยได้มาแสดงให้เห็นมากนะ
น้องบิวครับคุณโต้งกำพลตันสัจจานะครับยังเล่าให้พี่น้องฟังอีกด้วยนะครับว่าดอกกล้วยไม้ที่ทีมจัดสวนของไทยเรานำมาประดับตกแต่งในสวนครั้งนี้มีมากกว่า ห้าหมื่น ช่อด้วยกันครับโดยเป็นกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆมากถึง สิบแปด ชนิดครับส่วนดอกสับปะรดสีนั้นบางส่วนได้สั่งตรงมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เลยครับเพื่อมาประดับในงานจัดสวนครั้งนี้โดยเฉพาะครับ
สนับสนุนโดย สวนนงนุชพัทยา เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
พี่นพคะการที่เราจะไปประกวดจัดสวนในงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกแบบนี้เนี่ยคงต้องใช้งบประมาณและค่าใช้จ่ายที่สูงมากเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับน้องบิวครับนอกจากจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงแล้วนะครับยังจะต้องได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหลายภาคส่วนเลยนะครับโดยเฉพาะปีนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะครับจากเมืองพัทยาครับ ท่านนายกครับอยากจะสอบถามในเรื่องของการร่วมมือกันระหว่างทางพัทยานะครับกับสวนนงนุชในเรื่องของการที่จะมาเข้าร่วมงาน
ครับ
เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ สองพันสิบสาม ที่ประเทศอังกฤษในครั้งนี้ครับ
ครับก็สืบเนื่องนะครับจากงานนี้เนี่ยมีมาแล้วเนี่ยปีนี้ครบหนึ่งร้อยปีนะครับแล้วก็ทางสวนนงนุชพัทยาโดยผู้อำนวยการสวนนงนุชคุณกำพลตสัจจาเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการนี้มาเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ
ครับ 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 อืมครับ
โดย ได้รับรางวัลเหรียญทองในการจัดจัดสวนนะครับจากรางวัลจากงานนี้แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สองนะครับแห่งสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ต้องถือว่าเราได้มีการเตรียมการตั้งแต่เรื่องของรูปแบบ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของเทคนิคการจัดสวนแล้วก็ได้เผยแพร่ความเป็นไทยๆ
อืม ครับ
นะครับทางเมืองพัทยาก็ได้เห็นว่าการร่วมงานนี้เนี่ยเป็นงานที่ต้องเรียกว่าค่อนข้างยากมาก
ครับ
นะครับกว่าที่จะเข้าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมงานได้เนี่ยนะครับต้องผ่านในเรื่องของการสมัครเข้าไปใน Royal Society นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสวน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ประกอบกับสวนนงนุชเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเมืองพัทยานะครับทางเมืองพัทยาจึงได้เข้ามาร่วมในเรื่องของโครงการการออกบูธในการจัดสวนในงาน
ครับ
เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ เมื่อปีที่ผ่านมากับปีนี้ด้วยถือว่าเป็นปีที่สองสำหรับพัทยา
ครับผม
พี่นพคะการที่เราจะนำดอกไม้หรืออุปกรณ์ตกแต่งสวนต่างๆไปยังประเทศอังกฤษเนี่ยเขามีวิธีการนำออกไปยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับน้องบิวครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในการจัดสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างที่เรานะครับทำแบบมาจากเมืองไทยและส่งไปที่ประเทศอังกฤษนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่นกว่าเราไปฟังนะครับทีมงานจากสวนนงนุชเล่าให้เราฟังดีกว่านะครับว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างครับ แล้วพูดถึงในเรื่องของการขนส่งอย่างศาลาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
อันนี้มาแบบเป็นศาลาเลยหรือว่าเรามาประกอบเองที่นี่ครับ
ไอ้ก่อสร้างได้หมดเลยมันก็ทำที่เมืองไทย
ครับ
อ่าเราก็ประกอบที่เมืองไทยแล้วก็พวกเราก็ดูมันมันโอเคไหม
ครับ
อ่าหลังนั้นต้องแยกเป็นชิ้นเลย
ครับ
แล้วก็ใส่ตู้คอนเทนเนอร์
อืม
ที่ที่ขึ้นเรือ
ครับ
ทีนี้ใช้เวลาเกือบสองเดือนนะ
อ๋อ
ส่งมาจากประเทศไทยถึงถึงประเทศอังกฤษ
ครับพูดถึงดอกไม้เพราะดอกไม้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆถ้าส่งมาช้า
ใช่ครับ
หรือว่าการขนส่งไม่ดีดอกไม้ต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
ของสวนนงนุชเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นอย่างนี้เวลาส่งต้นไม้ข้ามข้ามประเทศนะ
ครับ
มันต้องเอ่อดูแลเรื่องเรื่องดินดินนะไม่ให้ไปข้ามข้ามประเทศไง
อืม อ๋อ คือห้ามมีดินเลย
ใช่ครับ
ต้องเป็นต้นไม้เพียวๆเลย
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ต้นไม้นะไม่มีดิน
ครับ
เราก็อยู่ขึ้นเครื่องบิน
ครับ
ที่จริงเครื่องบินก็แค่สิบสองชั่วโมง
ครับ
แต่มันต้องผ่านศุลกากรอะไรตัวนี้ไง
ตรงนี้จะนานนิดนึง
ใช่ครับ
ครับ
แต่ก็นานมาก ก็ <laughs> คุณภาพของต้นไม้นะมันดูไม่ได้มันมันมันแห้งหมดอ่ะ
แล้วตรงนี้เราแก้ไขยังไงครับ
ก็แก้ไขก็คือต้องดูแลอย่างดีนะที่ไม่มีแมลง
ครับ
เอ่อ แล้วก็พยายามให้ส่งเร็วที่สุด
ครับ
เอ่อเราก็พวกเราก็ติดต่อเอ่อสถานทูตไทยที่ประเทศอังกฤษอ่ะ
ครับ
ที่มาช่วยเอ่อดูแลเรื่องผ่านศุลกากรอะไรที่นี่ที่ประเทศอังกฤษไง
ครับ อืม
พี่นพคะหลังจากที่ได้ดอกไม้และอุปกรณ์ต่างๆจากประเทศไทยแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็เป็นการจัดสวนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องบิวครับขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับเป็นขั้นตอนที่ทีมงานสวนนงนุชพัทยาจะต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับประยุกต์เข้าด้วยกันครับเพื่อที่จะรังสรรค์สวนให้สวยให้ได้ตามแนวคิดที่ทีมงานได้ตั้งใจไว้นะครับซึ่งในครั้งนี้นะครับพี่น็อปเองก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบการตกแต่งสวนในครั้งนี้ด้วยนะครับน้องบิว พูดถึงการเตรียมตัวสำหรับทีมสวนนงนุชจากพัทยาครับโดยเฉพาะในเรื่องของดอกไม้ซึ่งพี่มานิตเนี่ยเป็นผู้ดูแลโดยตรงเลยตรงนี้เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรแล้วก็มีอุปสรรคทางด้านไหนบ้างครับ
อันดับอันดับแรกก็คือการคัดเลือก
ครับ
นะครับการคัดเลือกดอกไม้นะครับว่าเราจะคัดเลือกดอกไม้เนี่ย ประเภทไหนนะครับ
อืม
แต่แต่ตามคอนเซปต์ของเราก็คือประเทศไทยก็คือดอกกล้วยไม้เป็นหลัก
ครับ
นะครับ แต่ว่าทั้งนั้นและทั้งนี้เราก็จะต้องมองว่าปีนี้ดอกกล้วยไม้สีอะไรเป็นสีที่
ครับ
เป็นเทรนด์ใหม่ๆนะครับหรือว่าสีที่ออกมาใหม่ๆอย่างเช่นปีนี้ก็ได้ตัวที่เรากำลังทำอยู่นี่คือชุรีพีชนะครับ
อืม ครับ ชูรีพีซ
นะฮะหลังจากนั้นเราก็จะ เลือกเลือกดอกไม้ที่ให้ความคงทน
ครับ
นะครับที่อยู่ปรับเข้ากับอากาศกับเวลาในการทำงานของเราให้อยู่ได้นาน
ครับ
นะครับอันนี้คือข้อสำคัญ
อืม
ข้อหนึ่งนะครับ
ครับ แล้วตัวอุปสรรคของดอกไม้ที่เราส่งมาจากเมืองไทยเพราะว่าดอกไม้ทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมาจากเมืองไทย
ฮะ
ใช่ไหมครับอุปสรรคตรงนี้มีปัญหาทางด้านไหนบ้างครับ
อุปสรรคคืออย่างอย่างเช่นชุรีพีชเนี่ยนะฮะหรือว่าดอกไม้บางประเภทที่เราเลือกไปเนี่ย
ครับ ครับ
ในช่วงที่เรา มาจัดเนี่ยเป็นไม่ใช่ช่วงฤดูของเขาไม่ใช่ฤดูออกดอก
อืม ครับ
นะฮะเราก็จำเป็นที่จะต้องหาให้ได้ อย่างเช่นว่าจองฟาร์มต่างๆไว้ว่าเราต้องการดอกนี้นะ
ครับ อืม
อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการ packing เนี่ยนะฮะ
ครับ
การ packing เนี่ยก็ต้องเข้าไปควบคุมถึงสถานที่เลยว่าเราต้องดูให้ดีเพราะว่า เวลาเราส่งดอกไม้มาเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันอาจจะช้ำมันอาจจะยับมันอาจจะอะไรก็ได้นะฮะเพราะกล้วยไม้นี่เป็นไม้กลีบค่อนข้างจะบอบบาง
อืม ครับ
นะฮะ
เท่าที่หนูฟังจากที่พี่นพเล่ามาเนี่ยทีมจัดสวนของไทยเรามีการเตรียมตัวและวางแผนเป็นอย่างดีมากเลยนะคะและในส่วนของประเทศอื่นๆล่ะคะมีทีมจัดสวนจากประเทศไหนที่เตรียมตัวมาดีและเป็นคู่แข่งของประเทศไทยเราบ้าง
คำถามที่น้องบิวถามพี่น็อปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นคำถามเดียวกันกับที่พี่น็อปได้ถามคุณกำพลตันสัจจาไว้เลยนะครับและคุณกำพลตันสัจจาได้ให้รายละเอียดไว้อย่างดีเลยล่ะครับ สามปีที่แล้วนะครับสวนนงนุชได้เหรียญทองมาโดยตลอดเลยนะครับต้องบอกว่าประเทศที่จัดสวนหรือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของเราคุณโต้งมองว่าเป็นประเทศไหนครับที่พัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆเลยครับ
เอ่ออย่าเรียกว่าคู่แข่งดีกว่าครับ
ครับ
จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเขาระบบก็ดีมาก
อืม
แข่งกับตัวเองครับ
ครับ
เราสามารถที่จะทำทุกอย่างให้คณะกรรมการเห็นว่าทุก category ที่เขาตัดสินเนี่ย
ครับ
ได้ excellent ไหม ถ้าเผื่อได้ทุกอันเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะให้ gold
ครับผม
นะครับ ถ้าเผื่อว่ามีอันไหน very good ก็ silver เลย
อืม
นะครับผมก็ห่วงเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่เรื่องความสวยงามอย่างเดียว
ครับ มีเรื่องอะไรบ้างครับ
บางครั้งเราเดินผ่านบอกว่าสวยได้โกแน่ มันไม่ใช่นะครับ
ครับ
ยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องที่เขาจะต้องดู นั่นเป็นหนึ่งในหนึ่งในหัวข้อเท่านั้นเองว่าโอเค
ครับผม
อันนั้น excellent
ครับ
แต่สัดส่วนได้ไหม
อืม
ธีมเนื้อหาของธีมได้ไหม
ครับ ฮะ
ความสดของดอกไม้ได้ไหม
ครับ
นะครับ การไม่อย่างเที่ยวเนี้ยมีเสามาบังเราแล้วก็แต่งเสา อันนี้ก็อาจจะเป็นคะแนนเพิ่มให้เราก็ได้ เพราะว่าถือว่าเราเห็นความสำคัญ
ครับ
เขามองดูว่า คนที่จัดเนี่ยให้ความสำคัญ
ครับ
กับสิ่งที่ทำเนี่ยด้วยวิญญาณจิตใจหรือเปล่า
อืม
อันนี้ด้วยนะครับ
อันนี้สำคัญมาก
ถ้าไม่ใช่ว่าคุณมาทำเพื่อสวยได้รางวัลกลับบ้าน
ครับ
ไม่มองเห็นความสำคัญอะไรของต้นไม้เลย
ครับ
เขาจับวิญญาณของคนเลย <laughs> ว่าคนคนนั้นเนี่ยตั้งใจทำเปล่า
โหก็ถือ
ไม่ใช่สวยอย่างเดียว
ถือว่างานนี้ไม่ใช่งานที่แบบว่าจะมาทำสวยๆงามๆอย่างเดียวแต่ต้องมีความในเรื่องความละเอียดความทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการจัดสวนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater สวนนงนุชพัทยา
พี่นพคะกำลังคุยกันสนุกเลยนะคะฝนดันตกซะก่อน
ใช่แล้วล่ะครับน้องบิวครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของต้นฤดูฝนนะครับแต่พี่น็อปว่าเรามานั่งคุยในศาลาอย่างนี้ก็ได้บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ
พี่นพคะเป็นเพราะทีมไทยเราเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างนี้ใช่ไหมคะถึงทำให้เราชนะเหรียญทองเป็นปีที่สี่ติดต่อกันแล้ว
ถูกต้องแล้วล่ะครับน้องบิวครับแต่ว่าน้องบิวอยากจะทราบถึงความรู้สึกของทีมงานสวนนงนุชพัทยาหรือเปล่าครับหลังจากที่พวกเขานะครับสามารถคว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันครับ
อยากทราบสิคะพี่นพขนาดหนูอยู่เมืองไทยเนี่ยหนูยังดีใจไปด้วยเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับพี่นพว่าเราไปฟังคุณกำพลตันสัจจานะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมงานสวนนงนุชพัทยานะครับและก็รวมไปถึงนะครับคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะครับนายกเมืองพัทยาดีกว่าครับ คุณโต้งครับมีความรู้สึกยังไงครับสำหรับการที่สวนนงนุชนะครับจากพัทยาซึ่งเป็นตัวแทนจากประเทศไทยนะครับได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับในงาน เชลซี ฟลาวเวอร์ โชว์ เป็นครั้งที่สี่นะครับติดต่อกันครับ
ดีใจมากครับ
ครับ
เพราะว่าเราเองก็เป็นปีร้อยปีของเขานะครับ
ครับ
ได้โกในปีนี้ก็เป็นปีที่สำคัญ
ฮะ ครับ
นะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเราได้โกให้แก่ประเทศไทยอีกอีกนะครับ
ครับ
เพราะผู้ชมผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็ตอนนี้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับ
อืม
เพราะคนที่มาซ้ำแล้วเนี่ยเขาก็ดีใจที่ว่าเรามาอีก
ครับ ครับ
นะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกสำหรับงานอันนี้ครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ภาคภูมิใจนะครับกับรางวัลนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แล้วก็คนไทยทุกคนนะครับเพราะว่าในในส่วนนี้เนี่ยต้องต้องบอกทางคุณน็อปว่าในด้วย society หรือสังคมของการจัดสวนที่นี่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ต้องเรียกว่าคัดเลือกกันโดยละเอียดจริงๆนะครับค่อนข้างจะลงรายละเอียดอย่างมากกว่าจะเข้ามาในการจัดงานเป็น
ครับ
member ได้จนถึงการจัดแสดงแบบนี้นะครับ
ครับ
ยิ่งเราได้รับรางวัลเหรียญทองติดต่อกันสี่ปีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่การรักษาแชมป์เนี่ยยากมากนะครับเพราะนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจของของเราทั้งคนทำผู้สนับสนุนแล้วก็ส่งรางวัลความภูมิใจให้กับคนไทยทุกคนด้วย
น้องบิวครับนอกจากที่ทีมงานจัดสวนของประเทศไทยของเราจะภาคภูมิใจกับการได้รับเหรียญทองชนะเลิศเป็นปีที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทีมงานรู้สึกประทับใจมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือการเสด็จทอดพระเนตรชมการจัดสวนในครั้งนี้ของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรเจ้าฟ้าชายชาลส์พร้อมทั้งราชวงศ์ทุกพระองค์ด้วยนะครับโดยเจ้าฟ้าชายชาลส์นะครับทรงทอดพระเนตรและชื่นชมการจัดสวนของประเทศไทยของเราว่ามีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ
สวยงามและโดดเด่นจนได้รับเหรียญทองชนะเลิศแบบนี้ต้องได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานมากเลยใช่ไหมคะพี่นพ
ไม่ใช่แค่ผู้เข้าชมงานเท่านั้นนะครับที่ความสนใจกับสวนดอกไม้จากประเทศไทยของเรานะครับยังรวมไปถึงสื่อมวลชนจากประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจากออสเตรเลียรวมไปถึงในประเทศอังกฤษเองนะครับก็ให้ความสนใจไม่แพ้กันครับ
พี่นพคะนอกจากความสำเร็จที่ทีมจัดสวนของไทยเราจะคว้าเหรียญทองชนะเลิศเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันแล้วประเทศไทยยังได้อะไรดีๆกลับมาอีกมากมายจากงานในครั้งนี้อีกด้วยนะคะ
พี่น้องเห็นด้วยกับน้องบิวเป็นที่สุดเลยนะครับที่ว่าประเทศไทยของเราจะได้อะไรที่ดีๆจากงานประกวดจัดสวนโลกในครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกกล้วยไม้ที่เรานำไปจัดสวนในครั้งนี้นะครับให้ชาวต่างชาติได้เห็นถึงความสวยงามซึ่งดอกกล้วยไม้นี้ถือว่าเป็นดอกไม้เศรษฐกิจที่ส่งออกไปยังประเทศต่างๆมากมายครับน้องบิว อีกทั้งเรานะครับยังได้ประชาสัมพันธ์ประเทศไทยของเรานะครับผ่านไปยังสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์และวิทยุครับในเรื่องราววิถีชีวิตของประเทศไทยของเรานะครับทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะและวัฒนธรรมนะครับผ่านการจัดสวนที่สวยสดงดงามอย่างนี้นะครับออกไปยังสายตาผู้คนทั่วทั้งโลกเลยล่ะครับ